สวัสดีตอนสายจ้ะพี่น้อง วันนี้ไม่ได้ไปทำงานจ้าฝนตก หยุดอีกวันแล้ว ไปตรวจงานก่อนพี่น้องพ่อใหญ่เราไปตัดข้าว ฝนรินจังบ่ฮ้อนแล้ววะ เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็นี่อยู่นี่ล่ะเดี๋ยวก็เซาเดี๋ยวก็ตกอยู่นี่ล่ะ ไปตรวจงานก่อนพี่น้อง ตัดแง่นแง่นแง่นอยู่ท่งพู้น <laughs> โอ้ บรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลยจ้า มีกบพร้อม ฝนรินพี่น้อง กางร่มมานำ บรรยากาศทุ่งนา โอ้ย ข้าว แม่นข้าวหรือแม่นหญ้าก็บ่รู้ล่ะเนาะ เทิงข้าวเทิงหญ้าหั้นแหละ ฝนมันก็ฝอยฝอยอยู่พี่น้องพู้นน่ะ สิตกหมดมื้ออยู่บ่นี่ หยุดงานสองมื้อแล้ว รายจ่ายแฮ่งหลาย แฮ่งได้หยุดบัด โอ๊ย หั้นบ่ตกบ่เป็นน้ำเป็นตอนตกมาแรงแรงก็สิบ่ว่าเดะ ตกพอจื้นนี่นะ โอ้ย ดอกบัวแหม สวยแท้ โอ้ น้ำลึกลึกแนวนี้ อั่น สายยาวเดะนี่พี่น้อง เอาไปแกงใส่ปลาเนาะ แกงส้มเนาะ โอ้ย พู้นน่ะปลาบ่อน โอ้ย ปลาหยังพู้นน่ะ ตัวใหญ่แท้เนาะ น้ำก็หลาย บัวนี่นะสายเดียวนี่ได้บักหลาย โอ้ อยากตำสายบัวเดะ เอามีลูกหว้าสุกด้วยเหรอ โอ้ย เว้าไทยพู้นน่ะ ลูกหว้าพะนะ บ่ได้ลงมาจักเทื่อพี่น้อง หมากหว้ามันสุกจนว่าร่วงโรยละ โอ้ย บ่ได้ลงท่งลงนาหลาย สิว่าไปแต่ไป ไปก็ไป พ่อใหญ่ตัดอยู่พู้น มาส่งกำลังใจให้พ่อใหญ่ก่อน พ่อใหญ่คนขยันนี่นะ ตัดท่าลูกเลาวะ ลูกจักสิได้อยู่ หยุดบ่ หยุดงานบ่ ตัดถ่าลูก ลูกบ่หยุดก็ตัดผู้เดียว ลูกไปเฮ็ดงาน แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกบ่ได้ไปเฮ็ดงานหรอกคือ แต่ว่าเราก็ตัด ไฮ่นี่ไฮ่ลุ่ม ทั้งลุ่มเราบ่ได้ตัดพี่น้องหม้องเขียวๆน่ะ โอ้ฝนริน ฝนรินปล่อยๆ บรรยากาศแบบนี้ โอ้ย ถ้ามันตกแฮงนี่สิไปลัดปลาได้นี่พี่น้อง พู้นน่ะ ลงมาตัด โอ้ผู้ใดอยากได้หญ้านี่มาเอาเด้อนี่เด้อ กวาดเอาหญ้าเด้อ สิแม่นเลาดู จ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพาพี่น้องเลาะทุ่ง เลาะนายามสายๆบรรยากาศดีดีทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง สูดอากาศบริสุทธิ์จ้า ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจจ้าฮักพี่น้องคือเก่าหั่นล่ะจ้า